สวัสดีค่ะ อยู่กับพวกเรา Goat and Bunny วันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่อง The Holiday เซอร์ไพรส์รักวันพักร้อน เรื่องราวจะเป็นยังไงเนี่ยมาฟังกันค่ะ ก่อนฟังอย่าลืมกดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ บนโลกใบนี้มีความรักหลากหลายรูปแบบ ซึ่งแต่ละคนก็คงมีประสบการณ์ที่แตกต่างกันไป บางคนมีความรักที่หวานชื่น บางคนความรักเริ่มจืดจางลง และสำหรับบางคนความรักได้เสื่อมสูญไปเลย แต่ยังไงซะความรักก็อาจเกิดขึ้นได้เพียงชั่วข้ามคืน ส่วนเธอคนนี้ความรักกลับเล่นตลก สาปให้เธอรักเขาข้างเดียว เธอชื่อว่าไอริส เป็นนักเขียนอยู่สำนักพิมพ์แห่งหนึ่ง วันนี้ที่บริษัทจัดงานเลี้ยงประจำปี แจสเปอร์แฟนเก่าก็เข้ามาทักทาย ไอริสเลยเอาของขวัญวันคริสต์มาสให้ เธอยังมีความรู้สึกดีๆกับเขา แต่เขากลับตอบแทนโดยการประกาศแต่งงานกับพนักงานสาวในบริษัทกลางงานเลี้ยง แม่สาวคนนี้ก็คือคนที่แจสเปอร์แอบไปกินตับตอนที่ยังคบกับไอริสอยู่ เรียกได้ว่าตลอด สาม ปีที่ผ่านมาเขาไม่เคยรักเธอเลย ตอนอยากได้ก็มาพอหมดเวลาก็ไป หลังจบงานเลี้ยงไอริสก็กลับบ้านไปร้องห่มร้องไห้ตัดมาที่ แอล เอ สาวคนนี้มีชื่อว่าอแมนดา เป็นเจ้าของบริษัททำหนังตัวอย่าง แต่เรื่องความรักเนี่ยไปได้ไม่สวย เพราะเธอจับได้ว่าแฟนหนุ่มที่คบกันมาหลายปี แอบไปนอนกับรุ่นน้องที่ทำงาน อแมนดาเลยบอกเลิกและไล่แฟนออกจากบ้าน แต่ถึงอย่างนั้นเธอก็ไม่เสียน้ำตาสักหยด ต่อให้พยายามร้องไห้ยังไงน้ำตาก็ไม่ไหล อแมนดาเองก็งงว่าทำไมเธอไม่รู้สึกเสียใจเลย หรือคงเป็นเพราะตั้งแต่เกิดมาเธอยังไม่เคยรู้สึกรักผู้ชายคนไหนหลังจากเลิกกับแฟน อแมนดาก็วางแผนไปพักร้อนที่ไหนสักแห่งเพื่อสงบสติอารมณ์ เธออยากไปที่ที่เงียบสงบห่างไกลผู้คน ซึ่งก็เจอบ้านที่เปิดให้เช่าในลอนดอนพอดี อแมนดาเลยส่งข้อความไปถาม ไอ้ข้อความเนี่ยก็เด้งเข้ามาที่อีเมลของไอริส เธอกำลังจะรมควันฆ่าตัวตาย โชคดีที่เสียงข้อความในอีเมลดึงสติเธอไว้ แล้วทั้งสองก็ตกลงแลกเปลี่ยนที่อยู่กัน มันคือการแลกบ้าน แลกรถ แลกทุกสิ่งชั่วคราว อแมนดาตัดสินใจไปทันทีที่รู้ว่าแถบที่ไอริสอยู่ไม่มีผู้ชาย ส่วนไอริสเองก็ตกลงเพราะเธออยากไปให้ห่างไกลจากที่นี่ เช้าวันรุ่งขึ้นในขณะที่ไอริสนั่งเครื่องไป แอล เอ พี่แจสเปอร์ก็ส่งข้อความมาหา พี่แกรู้ว่าเธอจะไปเที่ยวพักผ่อนเลยอยากจะหาทางไปเจอกัน ไอริสเลยส่งข้อความกลับไปว่าขอถอนตัวจากรักครั้งนี้ในด้านอแมนดาก็นั่ง First Class ชิลๆไปลอนดอน แต่เมื่อมาถึงก็ลำบากกว่าที่คิด เพราะทางมันแคบจนรถแท็กซี่เข้าไปไม่ได้ อแมนดาเลยต้องเดินเท้าลากกระเป๋าเข้าไปเอง ซึ่งกว่าจะถึงเนี่ยก็เล่นเอาหอบ ต่างจากไอริสที่นอกจากจะนั่งรถชื่นชมเมืองอย่างเพลิดเพลินแล้ว ยังเข้ามาเจอบ้านหลังเบอร์เริ่ม ทั้งห้องรับแขก สระว่ายน้ำ ห้องครัว ห้องดูหนัง ห้องออกกำลังกาย ห้องทำงาน หรือแม้แต่เตียงนอนก็ดูโออาไปหมด ทำเอาไอริสตื่นเต้นใหญ่ตัดกลับมาที่ฝั่งของอแมนดา หลังจากพยายามยัดเสื้อผ้าที่เตรียมมาเข้าไปในตู้จนหมด ก็ขับรถออกไปหาอะไรกินในเมือง ซึ่งเจ๊ก็ปีนฟุตบาทมาเชียร์ ทางมันแคบอะเนอะ อแมนดาซื้อทุกอย่างในซูเปอร์มาร์เก็ต ก่อนจะกลับมานอนจิบไวน์ดูทีวี แต่ไม่ว่าจะเปิดเพลงเต้นก็แล้ว อ่านหนังสือก็แล้ว หรือถึงขั้นนอนคุยกับหมาของไอริส ก็ไม่ช่วยให้อแมนดารู้สึกหายเบื่อ เธอเลยตัดสินใจเก็บกระเป๋าเตรียมบินกลับบ้านพรุ่งนี้ ด้านไอริสเนี่ยว่ายน้ำสบายใจ และในระหว่างที่เธอกำลังเพลิดเพลินกับห้องหนังสือของอแมนดาอยู่นั้นจู่ๆก็มีชายหญิงคู่หนึ่งขับรถมาที่บ้านพี่แกชื่อไมค์เป็นนักแต่งเพลงประกอบหนังและเป็นเพื่อนของแฟนเก่าอแมนดาส่วนสาวที่มาด้วยก็คือหวานใจของพี่แกพี่ไมค์แวะมาเอาแล็ปท็อปให้เพื่อนแต่ไอริสต้องโทรถามเลขาของอแมนดาก่อนเธอเลยนัดให้พี่ไมค์มาใหม่อีกทีพรุ่งนี้และก่อนจะกลับนอกจากพี่ไมค์จะช่วยเป่าฝุ่นออกจากตาให้สาวแล้วยังหยอดมุกใส่ไปหนึ่งทีทำเอาไอริสยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ในความตลกของพี่แกและในระหว่างที่กำลังจะเข้าบ้านไอริสก็มองไปเห็นคุณตาคนหนึ่งกำลังเดินสะงอกสะแงกอยู่หน้าบ้านดูเหมือนเขาจะเป็นเพื่อนบ้านข้างๆแล้วไอริสก็กลับเข้ามานอนเพราะยังมีอาการ jet lag จริงๆตอนนี้ที่ลอนดอนปาเข้าไปตีหนึ่งแล้วส่วนอแมนดาเองก็นอนไม่หลับเช่นกันเพราะที่ แอล เอ เพิ่งจะห้าโมงเย็น และอยู่ๆก็มีใครไม่รู้มาเคาะประตูอแมนดาเลยเดินลงไปดูแบบกล้าๆกลัวๆนั่นใครคะฉันเองเปิดประตูเร็วหนาวจะตายอยู่แล้วฉันไหนไม่รู้จักอ้าวไอ้นี่กวนตีนทำไมเปิดแล้วจะชี้หน้าบ้านให้ดูอ่ะเปิดแล้วเปิดแล้วท่าดาชี้หายไม่ใช่น้องกูนี่วะขอโทษทีครับที่เมื่อกี้หยาบคายผมแกลมพี่ชายของไอริสโอ้โหพี่ชายเหรอคะฉันอแมนดาค่ะแล้วน้องผมไปไหนครับเนี่ยเธออยู่ลอสแองเจลิสค่ะพอดีเราแลกบ้านกันสองอาทิตย์ช่วงคริสต์มาสมีอย่างนี้ด้วยเหรอครับมีสิคะถึงว่าเธอโทรมาหาผมเมื่อคืนแต่ผมไม่ได้รับเออพอดีเวลาที่ผมไปกินเหล้าเมาจนดึกผมมักจะแวะมานอนที่บ้านน้องสาวทุกครั้งเพราะไม่อยากขับรถนะครับอ๋อค่ะแล้วทั้งคู่ก็ชวนกันกงเหล้านั่งพูดคุยทำความรู้จักก่อนจะมีเซ็กกันเพราะต่างคนก็ต่างเหงาแต่ก่อนจะมีอะไรเนี่ยอแมนดาก็บอกกับพี่แกลมว่าเออคือเซ็กของฉันอาจจะไม่ดีเท่าไหร่ฉันไม่เก่งเรื่องเซ็กโว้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 ทำไมคุณถึงคิดงั้นก็แฟนเก่าของฉันเคยบอกมันอะมันเป็นคำพูดที่ผู้หญิงไม่มีวันลืมไม่หรอกนะคุณไม่ต้องกังวลไปและเช้าวันรุ่งขึ้นพี่แกรมก็เอ่ยปากชมอแมนดาว่าเซ็กของเธอไม่เห็นเหมือนที่แฟนเก่าพูดเลยสักนิดอแมนดาก็แอบเขินเบาๆแต่ในตอนนั้นเองเธอก็เหลือบไปเห็นว่ามีสาวที่ชื่อโซฟี่โทรมาหาพี่แกรมก่อนที่พี่แกรมจะรีบขอตัวกลับแต่ก่อนไปพี่แกก็สารภาพกับอแมนดาตรงๆว่ารู้สึกดีกับเธอเออพอดีคืนนี้ผมจะไปกินข้าวกับเพื่อนที่ผับถ้าเกิดว่าเที่ยวบินของคุณยกเลิกหรือมีเหตุบางอย่างที่ทำให้คุณเปลี่ยนใจก็มาหาผมได้นะครับแต่ถ้าไม่เจอกันอีกก็โชคดีครับ <laughs> เช่นกันค่ะที่สนามบินขณะที่อแมนดากำลังจะเช็คอินขึ้นเครื่องภาพของพี่แกรมก็ลอยเข้ามาในหัวแม้เธอจะไม่ได้มองหาความรักแต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่ตามหาเธอซึ่งสุดท้ายแล้วเธอก็ตัดสินใจมาหาพี่แกรมที่ผับพี่แกรมแล้วก็ยิ้มสิฮะตัดมาในด้านของไอริสจู่ๆแจสเปอร์แฟนเก่าก็โทรมาตั้งแต่ไกลโหเพื่อบอกว่าพรุ่งนี้จะส่งของขวัญวันคริสต์มาสมาให้ไอริสก็รับแซบก่อนจะออกไปขับรถเล่นด้วยความสดชื่นแต่ในระหว่างที่กำลังขับรถออกจากหมู่บ้านก็เจอกับคุณตาเพื่อนบ้านเดินสงอกสงแงกอยู่คนเดียวดูเหมือนเขาจะหลงทางจำบ้านตัวเองไม่ได้ไอริสเลยอาสาไปส่งซึ่งนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของพรหมลิขิตที่ไอริสได้สนิทกับคุณตา คุณตาคนนี้มีชื่อว่าอาเธอร์เป็นนักเขียนชื่อก้องที่เคยร่วมงานกับคนดังๆในบ้านของเขามีกระดาษกองเต็มไปหมดแถมยังมีถ้วยรางวัลมากมายหนึ่งในนั้นก็มีรางวัลตุ๊กตาทองด้วยทำเอาไอริสที่เห็นเนี่ยตาลุกวาวเธอมองคุณตาอาเธอร์ด้วยความปลาบปลื้มก่อนจะหันไปเห็นจานข้าวของคุณตาวางอยู่คุณตาอยู่บ้านคนเดียวคงจะเหงาไอริสได้ชวนออกไปกินข้าวเย็นนี้เพราะเธอเองก็เพิ่งมาอยู่ที่นี่และไม่มีเพื่อนเช่นกันเมื่อคุณตาตอบตกลงทั้งสองก็มานั่งกินข้าวพูดคุยกันไอริสได้รู้อะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับคุณตานอกจากเขาจะเป็นนักเขียนบทภาพยนตร์ที่เก่งแล้วยังเป็นคนที่น่าทึ่งมากๆส่วนคุณตาก็ได้รู้ว่าไอริสมาพักผ่อนที่นี่เพราะเพิ่งถูกแฟนเก่าหลอกลวงซึ่งคุณตาก็บอกกับไอริสว่าแฟนเก่าของคุณคงเป็นคนที่โง่มากๆที่ไม่คว้าคุณไว้ไอริสในภาพยนตร์ของเราน่ะจะมีนางเอกและก็เพื่อนนางเอกผมบอกได้เลยว่าคุณเป็นนางเอกแต่เพราะอะไรไม่รู้คุณกลับทำตัวเป็นเหมือนเพื่อนนางเอก <gasps> คุณพูดถูกเราต้องเป็นนางเอกในชีวิตของเราเอง อาเธอร์ฉันต้องไปพบจิตแพทย์อยู่สามปีและเธอไม่เคยอธิบายเรื่องนี้ให้ฉันเข้าใจเลย เยี่ยมมากเลยค่ะไอริสขอบคุณอย่างซาบซึ้งใจ ในด้านอแมนดาก็ตื่นเช้าขึ้นมาแบบเมาเมามึนๆโดยมีพี่แกลมอยู่ด้วยเพราะอแมนดาเป็นคนขอร้องให้พี่แกอยู่แต่เจดาจำอะไรไม่ได้เลยและในขณะที่กำลังคุยกันก็มีสาวที่ชื่อโอลิเวียโทรมาหาพี่แกลมแล้วก็รีบขอตัวไปคุยยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อยู่หน้าบ้านอแมนดาเนี่ยก็แอบดูไปบ่นไปถึงโซฟี่โอลิเวียอแมนดาคงเหนื่อยน่าดูพอคุยกับสาวเสร็จพี่แกลมก็เข้ามาชวนอแมนดาออกมากินข้าวเที่ยงและพูดคุยทำความรู้จักกันให้มากขึ้นพี่แกลมเป็นหนุ่มโสดที่ทำงานเป็นบรรณาธิการส่วนอแมนดาเป็นเจ้าของบริษัทที่ทำหนังตัวอย่างตอนเด็กๆฉันต้องเห็นพ่อแม่แยกทางกันฉันนอนร้องไห้ทุกคืนเป็นเวลานานมากแต่ฉันก็มาตระหนักว่าฉันต้องทำตัวให้เข้มแข็งดูแลตัวเองได้ฉันเลยไม่เคยร้องไห้อีกเลยเดี๋ยวนี่คุณไม่เคยร้องไห้ตั้งแต่อายุสิบห้าเหรอใช่ฉันรู้ว่ามันแย่มากไม่หรอกครับไม่แปลกเลยผมเนี่ยร้องไห้เป็นประจำร้องมากกว่าผู้หญิงซะอีกไม่ว่าจะดูหนังฟังเพลงหรือการ์ดวันเกิดก็ทำให้ผมร้องไห้ได้ทั้งนั้นไม่จริงนะจริงสิครับ <laughs> แล้วทั้งคู่ก็นั่งเม้ามอยก่อนจะพากันไปเดินเล่นมันเป็นวันที่ happy สุดๆอแมนดาไม่เคยรู้สึกดีแบบนี้มาก่อนจนเธอกังวลถึงความสัมพันธ์ในครั้งนี้เลยบอกกับพี่แกลมว่าอีกเดี๋ยวเก้าวันฉันก็จะกลับแล้วฉันไม่อยากให้ความสัมพันธ์มันยุ่งยากเราแยกย้ายกันตอนนี้เถอะค่ะได้พรุ่งนี้ผมจะไปทำงานและสัญญาผมคงไม่มาเคาะประตูหน้าบ้านคุณกลางดึกอีกแน่นอนค่ะอแมนดาส่งยิ้มให้ก่อนจะเดินเข้าบ้านไปตัดกลับมาที่ฝั่งของไอริสตอนค่ำๆพี่ไมค์ก็แวะมาเอาแล็ปท็อปตามที่นัดไว้เออหวัดดีครับผมบังเอิญเจอจดหมายอยู่หน้าบ้านคุณเลยหยิบเอามาให้โอ้ขอบคุณค่ะจากเพื่อนฉันเองเมื่อเปิดดูไอริสก็แอบเลิ่กลั่กเบาๆเพราะมันเป็นจดหมายจากแจสเปอร์แต่เธอก็ไม่สนใจอะไรและชวนพี่ไมค์เข้ามานั่งกินข้าวด้วยกันคืนนี้ไอริสและคุณตาอาเธอร์จัดปาร์ตี้เล็กๆนั่งเมาท์มอยกันโดยมีแก๊งเพื่อนของคุณตามาร่วมแจมด้วยพี่ไมค์เข้ากับทุกคนได้ดีแถมยังเรียกเสียงฮาได้ตลอดตลอดหลังจากที่แก๊งคุณตากลับไปพี่ไมค์ก็อยู่คุยกับไอริสต่ออีกสักพักทั้งคู่รู้สึกถึงเคมีบางอย่างที่เข้ากัน ก่อนจะกลับนอกจากพี่ไมค์จะชวนสาวไปดูหนังครั้งหน้าแล้วยังจูบบอกลาไอริสถึงสองทีทำเอาสาวเป็นเขินด้านอแมนดาในระหว่างที่นอนแช่น้ำในอ่างก็รู้สึกแย่ที่พูดอะไรบ้าๆกับพี่แกรมไปเมื่อตอนบ่ายเธอเลยบุกมาหาผู้ที่บ้านเพื่อบอกขอโทษแต่การมาครั้งนี้ก็ทำให้อแมนดารู้ความจริงว่าพี่แกรมเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวที่มีลูกสาวหน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูโซฟี่กับโอลิเวียซึ่งก็คือชื่อที่อแมนดาเข้าใจผิดคิดว่าเป็นสาวๆของพี่แกรมแล้วเด็กๆก็ชวนอแมนดาดูโชว์มิสเตอร์ผ้าเช็ดหน้าสุดฮาของพ่อจากนั้นก็พากันมานอนเล่นที่กระโจมเด็กๆชอบอแมนดาและรู้ว่าพ่อของพวกเธอก็ชอบอแมนดาเช่นกันหลังจากส่งเด็กๆเข้านอนเสร็จพี่แกรมก็ขอโทษที่ไม่ได้บอกเรื่องลูกกับอแมนดาเพราะคิดว่าเดี๋ยวเธอก็จะไปจากที่นี่แล้วคงไม่มีประโยชน์อะไรที่จะแนะนำให้ลูกรู้จักคนที่จะไม่ได้เจอกันอีกตอนออกเดทพี่แกแค่อยากทำตัวเป็นคนโสดที่ไม่ต้องเลี้ยงลูกเหมือนอย่างอาทิตย์ที่ผ่านมาที่ไปอยู่กับอแมนดาได้ก็เพราะลูกๆไปอยู่กับคุณตาคุณยายอแมนดาเนี่ยเข้าใจดีเพราะเธอเองก็ไม่อยากให้เรื่องมันยุ่งยากเช่นกันดูเหมือนชีวิตของทั้งสองจะแตกต่างกันมากจริงๆที่ แอล เอ เช้าวันรุ่งขึ้นไอริสก็แวะมาหาคุณตาอาเธอร์ที่บ้านเธอหยิบจดหมายที่ส่งมาจากสมาคมนักเขียนบทภาพยนตร์ให้คุณตาแต่คุณตาโยนทิ้งถังขยะโดยไม่เปิดอ่านสักนิดเออคุณจะไม่อ่านหน่อยเหรอไม่หรอกพวกเขาส่งมาหาผมหลายครั้งแล้วพวกเขาอยากจะจัดงานเพื่อเป็นเกียรติกับผมนะคืนกับอาเธอร์มันฟังดูทำแม่งทำแม่งยังไงไม่รู้ผมไม่อยากไปงานที่ผู้คนต่างจ้องมาที่ตาแกหน้าตาส้มๆเดินพยุงไม้เท้าขึ้นเวทีหรอกนะไม่หรอกค่ะไอริสเดินไปหยิบจดหมายขึ้นมาเปิดอ่านซึ่งพอเห็นว่างานนี้น่าไปไอริสก็เสนอตัวเป็นคู่ควงไปเป็นเพื่อนคุณตาและอาสาจะช่วยคุณตาออกกำลังกายจนกว่าคุณตาจะพร้อมขึ้นเวทีแบบไม่มีไม้เท้าไอริสเริ่มด้วยการพาคุณตาเดินในน้ำและฝึกให้คุณตาเดินเองโดยไม่ต้องใช้ไม้เท้าพยุงหลายวันต่อมาขณะที่กำลังนั่งทำงานพี่แกรมก็โทรมาหาน้องสาวเพื่อถามสารทุกข์สุขดิบแต่ในตอนนั้นอแมนดาก็โทรมาเช่นกันซึ่งพอพี่แกรมรู้ว่าอแมนดาโทรมาก็ฝากน้องสาวถามว่าเธอเป็นยังไงบ้างส่วนเจดาพอรู้ว่าพี่แกรมอยู่ในสายก็ฝากอลิสถามว่าพี่ชายเป็นยังไงนี่เลยทำให้อลิสรู้ทันทีว่าพี่ชายล่อเจดาเขาให้ซะแล้วนี่พี่นอนกับเธอแล้วเหรอ เขาบอกคุณเหรอโอ้พระเจ้าโอ้พระเจ้าโอ้ตายแล้วฉันคิดว่าพี่ชายสงสัยสายเขาจะหลุดไปนะคะตูดตูดในตอนนั้นก็มีสายซ้อนโทรเข้ามาอีกไอริสได้วางสายจากอแมนดาเธอคิดว่าเป็นพี่ชายเลยจะด่าให้แต่ที่ไหนได้เป็นพี่ไม้ต่างหากพี่แกโทรมาถามว่าคืนก่อนวันคริสต์มาสไอริสจะทำอะไรซึ่งพอรู้ว่าสาวจะไปร้านเช่าวิดีโอพี่ไม้ก็ขอไปด้วยและนี่ก็ทำให้พี่แกได้เห็นแฟนสาวนอกใจต่อหน้าต่อตาเธอเดินจูจีกับผู้ชายริมถนนทำเอาพี่ไม้แทบช็อกพี่แกกลับมากงเล่าระบายความในใจกับไอริสด้วยความที่หัวอกเดียวกันไอริสก็เข้าใจพี่ไม้ดีเพราะเธอเองก็เจอเรื่องแย่ๆแบบนี้มานับครั้งไม่ถ้วนทั้งคู่ต่างเข้าใจความรู้สึกของกันและกันแล้วหลังจากวันนั้นพี่ไม้ก็แวะมาหาไอริสบ่อยๆทั้งพาคุณตาไปตัดสูทหรือมานั่งเล่นเปียโนให้สาวฟังพี่แกแต่งเพลงให้คุณตาสำหรับวันงานและยังแต่งให้ไอริสด้วยมันเป็นเพลงที่เหมาะกับเธอมากจริงๆเพราะเธอคือผู้หญิงที่มีคุณค่า ด้านพี่แกรมกับอแมนดาหลังจากที่ทนความคิดถึงไม่ไหวมีเซ็กกันเสร็จเนี่ยพี่แกรมก็สารภาพความในใจกับสาวซึ่งก็ทำเอาอแมนดาเป็นปลื้มตัดมาที่พี่ไม้และไอริสขณะที่กำลังนั่งกินข้าวเมาท์มอยกันอยู่นั้นแฟนของพี่ไม้ก็โทรมาพี่แกเลยขอตัวไปเคลียร์ส่วนไอริสเมื่อกลับมาถึงบ้านจู่ๆไอพี่แจสเปอร์ก็โผล่มาเช่นกันแม่งมาออดอ้อนให้ไอริสเคลิบเคลิ้มทั้งที่ยังจะแต่งงานกับผู้หญิงคนอื่นแม่งเป็นผู้ชายที่เห็นแก่ตัวจัดๆแต่รอบนี้ไอริสไม่ทนระเบิดความในใจออกมาด้วยความโกรธก่อนจะไล่พี่แจสเปอร์ออกไปมันเป็นอะไรที่รู้สึกดีสุดๆเหมือนเธอได้ปลดปล่อยความเป็นตัวเองและคืนนี้ไอริสก็แต่งตัวสวยมารับคุณตาอาเธอร์ไปงานเลี้ยงก่อนจะไปคุณตาก็ให้ดอกไม้ติดข้อมือกับเธอมันอาจจะดูโบราณไปหน่อยแต่เวลาผมชวนสาวออกเดทผมก็จะให้ดอกไม้แบบนี้ไม่เลยค่ะฉันชอบโบราณมันสวยมากจริงๆและเมื่อมาถึงในงานคุณตาก็ตกตะลึงกับผู้คนมากมายที่มารอดูทุกคนต่างปรบมือส่งเสียงต้อนรับดังกึกก้องตัดมาในด้านพี่ไม้แฟนสาวก็มาง้อขอคืนดีแต่พี่ไม้เราขอบายก่อนจะรีบแต่งรอตามมาที่งานเลี้ยงพี่ไม้และไอริสนั่งดูคุณตาขึ้นพูดบนเวทีด้วยความสุขและพี่แกก็หันไปบอกกับสาวว่าเลิกกับแฟนเก่าแล้วเออไอริสคืนก่อนปีใหม่คุณต้องทำอะไรไหมโอ้จริงๆฉันต้องกลับอังกฤษแล้วล่ะค่ะอ๋อผมไม่เคยไปอังกฤษเลยไม่เคยเลยเหรอครับถ้าผมไปแล้วคุณจะไปเที่ยวกับผมในคืนก่อนปีใหม่ไหมโอ้แล้วไอริสก็จูบพี่ไม้แทนการตอบคำถามจูบกันเสร็จนะก็นั่งเขินกันใหญ่ที่ลอนดอนหลังจากที่พี่แกลมบอกลาและส่งอแมนดาขึ้นรถไปสนามบินแล้วพี่แกก็ยืนเศร้าน้ำตาคลอเบ้าคิดถึงสาวส่วนอแมนดาที่ว่าไม่ร้องไห้นะก็นั่งน้ำตาอาบแก้มอยู่บนรถจนเจ้าตัวแปลกใจเลยสั่งให้แท็กซี่จอดรถก่อนจะวิ่งกลับมาหาพี่แกลมที่บ้านอย่างไม่ลังเลซึ่งพี่แกลมเรากำลังร้องไห้อยู่เลยฮะฉันอยากอยู่ต่อกับคุณในวันปีใหม่ผมก็เหมือนกันทั้งคู่โผล่กอดกันแล้วหนังก็จบลงในคืนปีใหม่ที่บ้านพี่แกลมจัดงานเลี้ยงเล็กๆที่แสนอบอุ่นโดยมีไอริสกับพี่ไมค์มาร่วมงานด้วยเป็นไงคะกับหนังเรื่อง The Holiday เซอร์ไพรส์รักวันพักร้อนเป็นหนังรักโรแมนติกที่น่ารักอีกหนึ่งเรื่องขอให้ทุกคนมีความรักที่ดีและมีความสุขเหมือนตอนจบของหนังเรื่องนี้นะคะใครชอบลองไปหาเรื่องเต็มดูได้สุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยคลิปนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ